อย่าเชื่อ ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะจะภะกะสะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่โหราพยากรณ์ออนไลน์ สำหรับคลิปนี้หมอนุชอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์การดูลายมือจากที่ได้พบและพิสูจน์ด้วยตัวหมอนุชเองว่าแม่นจริง นั่นก็คือเส้นชีวิตซ้อน หมายถึงมีเส้นโค้งเป็นคู่ขนานกับเส้นชีวิตนะคะ แบบนี้นะคะ ตามรูปเลยนะคะ ซึ่งความหนาบางของแต่ละคนนะคะ จะไม่เท่ากันแตกต่างกันไป บ่งบอกว่าเจ้าของลายมือจะมีลักษณะสามประการนี้ ประการแรกนะคะ ท่านเหล่านี้นะคะ จะเป็นที่รักของเจ้านายและเพื่อนๆรวมถึงคนรอบข้างด้วย นั่นก็หมายถึงมีดวงอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ ประการที่สอง ท่านเหล่านี้จะได้คู่ครองดีคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เน้นย้ำว่าต้องเป็นคู่แท้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครเจอก่อนหน้านั้น ถ้าไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ก็คือยังไม่ใช่คู่แท้ของท่านนะคะ ประการที่สามก็คือมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกป้องท่านอยู่ ลักษณะจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ ท่านมักจะแคล้วคลาดจากอันตรายหรืออุบัติเหตุต่างๆ หรือ เอ่อท่านจะเวลาที่จะไปบนบานศาลกล่าวหรือขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมักจะได้ตามที่ท่านปรารถนานะคะ อันนี้ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะ เพราะหมอนุชก็อยากจะแชร์สิ่งที่ได้พบเจอมา ก็ยืนยันจากลายมือของท่านนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเส้นชีวิตซ้อนทั้งสองข้างของมือเลย ซึ่งบุคคลท่านนี้นะคะ มักจะสื่อสารกับเทวดาผ่านทางความฝันก็คือมักจะฝันเห็นองค์ประจำตัวนะคะ คอยบอกคอยเตือนว่า คุณต้อง เอ่อ มาคอยเตือนในความฝันเป็นประจำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่กำลังศึกษาเรื่องของการดูลายมือนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ